เป็นยอดของชั้นศาสตร์ ดวงภานุมาต ย่อมเป็นใหญ่ คือความร้อนบนท้องฟ้า ดวงดารา ย่อมเป็นใหญ่แห่งความเย็น ในกลางคืน กษัตริย์ เมื่อทรงเครื่องทรงของกษัตริย์ ย่อมเป็นใหญ่ ของบุคคลผู้ถือชาติชั้นวรรณะ ส่วนสงฆ์ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ย่อมเป็นใหญ่ในทักษิณาทานของทายกทายิกาผู้ปรารถนาบุญ ชาวนาปลูกข้าวบ่อยๆย่อมได้รวงข้าว ชาวไร่ ปลูกผลไม้ต้นไม้บ่อยๆย่อมได้ผลไม้ ข้าราชการทำงานบ่อยๆก็ย่อมได้เงินเดือนบ่อยๆพ่อค้าค้าขายบ่อยๆ ก็ย่อมได้เงินทองจากการค้าขาย คนโง่ ทำบาปบ่อยๆคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีบ่อยๆย่อมได้บาป ผู้มีปัญญาทำบุญบ่อยๆทางกาย สงบ วาจาสงบ ใจสงบ ย่อมได้บุญบ่อยๆ ผู้เกิด แล้วย่อมตายบ่อยๆคนเกิดตายบ่อยๆย่อมถูกฝังในป่าช้า ย่อมทุกข์บ่อยๆส่วนผู้มีปัญญา เขาเกิดมาเพื่อ เข้าใจชีวิต ย่อมไม่ยึดมั่นในชีวิต ย่อมเกิดมาเพื่อ ความพ้นทุกข์ ขอความสงบสุขความไม่มีทุกข์จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเอามือวางไว้ที่หน้าตัก หลับตาเบาๆหายใจเข้า หายใจออก รู้บ่อยๆในลมหายใจ ระลึกบ่อยๆกับลมหายใจ รู้ว่าลมหายใจยาวระลึกว่ามันยาว รู้ว่าลมหายใจเข้า หายใจออกสั้น ก็ระลึกรู้บ่อยๆว่ามันเข้ามันออกสั้น รู้บ่อยๆว่าลมหายใจเข้าเย็นเป็นรูปเย็น รู้ว่าลมหายใจออกบ่อยๆเป็นรูปร้อนร้อนก็รู้ว่ารูปร้อน รู้บ่อยๆว่าลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นรูปเกิดแล้วก็ดับไม่เที่ยง ระลึกบ่อยๆว่าลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นรูปเกิดดับไม่มีตัวตน รู้บ่อยๆระลึกบ่อยๆว่าลมหายใจเข้าออกเกิดดับไม่มีตัวตนนี้ว่างจากตัวตน ระลึกบ่อยๆรู้บ่อยๆว่าลมหายใจเข้าออกกับจิตใจเป็นคนละอย่างจิตอย่างหนึ่งลมหายใจอย่างหนึ่ง รู้ว่าจิตที่ระลึกและรู้เป็นนามธรรม เปลี่ยนแปลงไปตามรูปธรรมเกิดแล้วก็ดับบ่อยๆรู้ว่าจิตที่ระลึกที่รู้เป็นนามเกิดดับบ่อยๆไม่เที่ยง รู้ว่าจิตที่รู้เป็นนามเกิดดับบ่อยๆไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนว่างจากตัวตน เป็นผู้มีสติระลึกบ่อยๆมีปัญญารู้บ่อยๆสมาทานถือเอาซึ่งกุศลธรรมบ่อยๆย่อมประสบแต่คำว่าบุญบุญบุญซึ่งเป็นชื่อของความสุข จิตใจก็จะสงบลงบ่อยๆที่มีปัญญารู้มีสติระลึกอยู่บ่อยๆ ในความมีความเกิดขึ้นแห่งรูป ความมีความเกิดขึ้นแห่งนาม ความมีความดับไปแห่งรูปความมีความดับไปแห่งนามโดยความเป็นสักว่ารูปธรรมและนามธรรมเท่านั้น เป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าจากตัวตนไม่มีตัวตน แม้จิตใจที่ได้สงบมันเบา ก็รู้ความเบาของจิตที่เกิดขึ้นว่าความเบามาอาศัยจิตใจที่ไม่เที่ยง มาอาศัยรูปที่ไม่เที่ยง ความเบาก็ไม่เที่ยง ความเบามาอาศัยจิตมาอาศัยรูปที่เป็นทุกข์ที่ไม่มีตัวตนความเบาก็ว่างจากตัวตน แม้ความสุขเกิดขึ้นจากจิตที่สงบที่เบาแล้ว ก็พิจารณาว่าความสุขที่เกิดขึ้นจากความเบานั้นอาศัยสิ่งที่ไม่เที่ยงความสุขก็เป็นของไม่เที่ยง อาศัย รูปนามที่ไม่มีตัวตนสุขนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนของเราสักว่าสุข แม้มีทุกข์เกิดขึ้นก็พิจารณาว่าทุกข์นี้อาศัยรูปนาม ที่ไม่เที่ยง ทุกข์ก็พลอยไม่เที่ยง ทุกข์นี้อาศัยรูปนามที่ไม่มีตัวตนทุกข์ก็เป็นของว่างจากตัวตน รู้บ่อยๆอย่างนี้แม้จิตใจไม่สุขไม่ทุกข์มันเป็นกลางวางเฉย สงบระงับความปรุงแต่ง รู้ว่าความวางเฉยก็ยังอาศัยเหตุ เกิดขึ้นตามเหตุ เหตุนั้นมีความไม่เที่ยง อทุกขมสุขะเฉยก็ย่อมไม่เที่ยง เหตุนั้นคือนามรูปที่ไม่มีตัวตน ความวางเฉยเป็นกลางก็ย่อมไม่ใช่ตัวตนด้วย เหมือนแสงเทียนที่อาศัยเปลวเทียน อาศัยไส้เทียน อาศัยลำเทียน ลำเทียนไม่เที่ยง ไส้เทียนก็ไม่เที่ยง เปลวเทียนก็พลอยเป็นของไม่เที่ยง ไส้เทียน ลำเทียนเป็นของไม่มีตัวตนเกิดแล้วก็เปลี่ยนแปลง เปลวเทียนก็ย่อมเป็นของไม่มีตัวตน เพราะมันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ เข้าใจในเหตุและสิ่งที่อาศัยเหตุนั้นเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา รู้จัก ธรรมที่เป็นกุศล รู้จักธรรมที่เป็นอกุศล รู้จักธรรมที่เป็นกลางกลาง ได้ฟังพระสาธยายกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา อะไรคือธรรมที่เป็นกุศลก็คือตรงนี้ จิตที่มีความยึดมั่นเป็นอกุศล จิตที่มีความรักเป็นอกุศล จิตที่มีความชังเป็นอกุศล จิตที่มีความหลงเป็นอกุศล จิตที่รู้จักความรักความชังความหลงว่านี่คืออกุศลธรรม แล้วไม่เปลี่ยนแปลงตาม ไม่ปรุงแต่งในอกุศล ชื่อว่าเป็นจิตที่เป็นธรรมชาติรู้แจ้ง เมื่อสละความ รักความชังความหลงในจิตได้ จิตนั้นชื่อว่าเป็นมหากุศล เมื่อจิตมันเป็นกลาง ไม่เป็นกุศลและไม่เป็นอกุศล จิตนั้นก็ชื่อว่าเป็นธรรมที่เป็นกลางกลาง อยู่เหนือกุศลเหนืออกุศล หรือสงบระงับทั้งกุศลและอกุศลได้ จิตก็เข้าถึงธรรมชาติแห่งความเป็นกลาง ที่ละเอียด ผู้ใดเจริญธรรมที่เป็นกุศล ผลกำไรก็ย่อมได้ความสุข ผู้ใดเจริญธรรมที่เป็นอกุศล ผลกำไรก็ย่อมได้คือความทุกข์ ผู้ใดละธรรมที่เป็นอกุศลเสียได้ เจริญธรรมที่เป็นกุศลและสงบระงับธรรมที่เป็นกุศลเสียได้ จิตใจอยู่เหนือกุศลและอกุศลเข้าถึงธรรมที่เป็นกลางกลาง ก็ชื่อว่าอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ เป็นธรรมชาติที่ไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นธรรมชาติที่ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นธรรมชาติที่ไม่ตั้งอยู่ในสิ่งใด จะเป็นธรรมชาติที่รู้แจ้ง จะเป็นธรรมชาติที่กว้างขวาง ไม่มีประมาณ จะเป็นธรรมชาติที่สว่าง จะเป็นธรรมชาติที่สงบ และก็จะเป็นธรรมชาติที่ระงับดับความเร่าร้อน ถึงความเย็นใจได้ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ในที่ใด ที่นั่นย่อมเป็นที่อยู่ของพระอริยะหรือของพระพรหม มีจิตใจเป็นพรหม ย่อมมีเมตตาต่อสัตว์อื่น ย่อมมีความอดทนต่อความหนาว อดทนต่อความร้อน อดทนต่อความหิว อดทนต่อความกระหาย อดทนต่อเหลือบยุงลิ้นไรที่กัดที่กระทบ อดทนต่อคำด่าคำว่าของผู้อื่น อดทนต่ออารมณ์ที่น่ารัก อดทนต่ออารมณ์ที่น่าชัง แม้จะต้องตายก็ย่อมเป็นผู้มีความอดทนสงบระงับความปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นโลกธรรมคือธรรมที่เป็นของที่อยู่ในโลกคือการได้ลาภ การเสื่อมลาภซึ่งเป็นธรรมดา ผู้ไม่ได้ฝึกเมื่อได้ลาภย่อมดีใจ เมื่อเสื่อมลาภย่อมเสียใจ แต่ผู้เข้าใจแล้วย่อมไม่เสื่อมไปกับความเสื่อมแห่งลาภ และไม่ฟูขึ้นกับลาภที่ได้มา ย่อมวางใจให้เป็นกลางในธรรมชาติของการได้ลาภเสื่อมลาภได้ ผู้นั้นย่อมไม่หลงโลกธรรมทั้งแปด เมื่อมียศก็ไม่ยินดี ไม่เย่อหยิ่ง เมื่อเสื่อมยศก็ไม่ย่ำแย่ คนผู้ไม่ได้ศึกษาได้ยศย่อมเย่อหยิ่ง เมื่อเสื่อมยศก็ย่ำแย่ ส่วนผู้ได้ศึกษาสงบระงับแล้ว เมื่อได้ยศก็ไม่เย่อหยิ่ง เมื่อเสื่อมยศก็เย็นใจ มีใจเป็นกลางอยู่การได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ผู้นั้นย่อมมีจิตเป็นกลาง เป็นธรรมะที่เป็นกลางกลาง บุคคลผู้ไม่ได้ศึกษา มีสรรเสริญย่อมเซ่อซ่า มีนินทาก็ย่อมซบเซา ส่วนบุคคลผู้ได้ศึกษา มีสรรเสริญก็ไม่สู้ซ่า มีนินทาก็ไม่ซบเซา ย่อมรู้จักความเจริญความเสื่อมของความสรรเสริญนินทา นั่นคือบุคคลผู้ได้ศึกษา ผู้ไม่ได้ศึกษาเมื่อมีสุขก็ลิงโลด เมื่อมีทุกข์ก็เร่าร้อน ส่วนผู้ได้ศึกษาเข้าใจธรรมะแล้วเมื่อมีสุขก็สงบ เมื่อมีทุกข์ก็สงัด ความสงบความสงัดจะเกิดขึ้นกับจิตใจของบุคคลผู้เข้าใจโลกธรรมทั้งแปด ย่อมไม่หลงโลก ย่อมไม่ติดโลก ผู้นั้นอยู่ในโลกก็จะไม่หลงโลก ไม่เป็นทุกข์ในโลกที่กำลังมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน ตามธรรมชาติของดินฟ้าอากาศ ตามธรรมชาติของโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังปรากฏ ตามธรรมชาติของเหตุการณ์รุนแรงเร่าร้อนที่กำลังปรากฏอยู่ในทุกหย่อมหญ้า ตามธรรมชาติของความเสื่อมสิ้นทรุดโทรมของสัตว์โลกสังขารโลกที่มาอาศัยกันและกันอยู่ ผู้ไม่รู้ธรรมย่อมเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ส่วนผู้มีธรรม ย่อมไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ นั่นแหละคือยอดของกุศล ที่บุคคลผู้มีปัญญาเข้าใจบ่อยๆทำบ่อยๆถึงเขาเกิดมาเขาก็เกิดมาเพื่อความไม่เกิดอีก ส่วนบุคคลผู้ไม่เข้าใจเขาย่อมเกิดบ่อยๆย่อมตายบ่อยๆย่อมถูกฝังในป่าช้าบ่อยๆย่อมทุกข์บ่อยๆฉะนั้นสาธุชนผู้มีปัญญา เมื่อได้ฟังธรรมะของพระบรมศาสดาแล้ว ย่อมสามารถดำรงไว้แห่งชีวิตที่ปลอดภัยจากภัยอันตรายในชีวิต ภัยอันตรายเพราะถูกติเตียนปลอดภัยจากภัยอันตรายเพราะก้าวไปในบริษัทอย่างสงบสง่าผ่าเผยปลอดภัยจากมรณะภัยปลอดภัยจากทุกขติวินิบาตนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานซึ่งเป็นภัยทั้งห้าที่จะเกิดขึ้นกับบุคคลสัตว์ทั้งหลายในปัจจุบันและในอนาคต ผู้มีปัญญาเห็นธรรมะเข้าใจธรรมะศึกษาธรรมะตลอดวันยันค่ำ ย่อมเป็นผู้ปลอดภัยจากภัยทั้งห้าคือภัยแห่งชีวิต ภัยแห่งการติเตียนภัยในการก้าวไปในบริษัทภัยในมรณะความตายภัยในทุกขติภัยทั้งห้านี้จะเกิดขึ้นกับบุคคลผู้ไม่ได้ศึกษาส่วนผู้ที่ได้ศึกษาแล้วย่อมปลอดภัยจากภัยทั้งห้า ปลอดภัย จากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่นั่นคือบุญกุศลที่เกิดขึ้นกับชีวิตของบุคคลผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญานี้ชื่อว่าเป็นกำลังของปัญญาเรียกว่าปัญญาพละ หรือเป็นพลังชีวิตที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ผู้นั้นมีความสะอาด มีความสงบ มีความเย็นใจได้ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ฉะนั้นวันนี้ที่ญาติโยมได้มาให้ทาน การให้ทานเป็นบุญขั้นต้น ที่ต้องมีความเชื่อมั่นความเลื่อมใสในการ ให้ทานเชื่อว่าผลแห่งการให้ทานนี้มีอยู่ ให้ทานด้วยมือตัวเอง ให้ทานด้วยมือตัวเองด้วย ให้ทานด้วยความเคารพ ให้ทานด้วยความไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ให้ทานเพียงเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต และสูงสุด ให้ทาน อย่างปราศจากความต้องการ เป็นผู้ปราศจากราคะความกำหนัดยินดีในทาน ยิ่งให้ทานกับบุคคลผู้มีจิตใจสงบระงับความต้องการปราศจากราคะได้ พระศาสดาตรัสนั่นเป็นเลิศฝ่ายอามิสทาน คือการให้ทานที่เป็นของเป็นวัตถุชื่อว่ายอดเยี่ยมที่สุด อยู่ที่บุคคลมีจิตใจปราศจากราคะ ให้ทานกับบุคคลผู้ปราศจากราคะ เป็นเลิศฝ่ายอามิสทาน ส่วนผู้รักษาศีลซึ่งเป็นบุญกุศลชั้นที่สอง ก็เป็นผู้มีศีลด้วยความมีปัญญาไม่ยึดมั่นในศีล เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ศีลนั้นจึงจะเป็นอริยกันตศีล บุคคลผู้มีปัญญาเห็นความไม่มีตัวตนว่างเปล่าจากตัวตน มีใจเป็นกลางในโลกธรรมได้ ชื่อว่าภาวนาที่เป็นที่สุดแห่งทุกข์ ฉะนั้น บุญกุศลขั้นต้นคือทานกุศลที่โยมได้ทำแล้ว ศีลกุศลเป็นบุญขั้นกลางที่ได้สมาทาน ภาวนากุศลได้ฟังธรรมพิจารณาธรรม กุศลทั้งสามประการนี้บุคคลใดทำให้มากบ่อยๆในชีวิตประจำวัน ผู้นั้นชื่อว่าดำเนินสู่ความปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งห้าประการได้ ฉะนั้นขอความปลอดภัย ความสงบ ความระงับ ความดับภัยทั้งหลาย ในชีวิต ในการติเตียน ในการก้าวสู่บริษัท ภัยในมรณะ ภัยในทุกติ จงสงบ จงระงับ จงดับ จากจิตใจของญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ให้ถึงความเย็นใจ คือพระนิพพานในอนาคตการใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ